ความรักของท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ ตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบสี่นะคะ ความรักของท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนจะเป็นอย่างไรนะคะ เน้นๆนะ ความรัก เน้นๆอืมนะคะ ระวังอารมณ์ล้วนๆเลยสำหรับบางท่านอาจจะบล็อกกันนะคะ โกรธกันแล้วบล็อกกันไปแล้วแหละนะพุธกลางคืนนะ หรือบางคนอารมณ์ร้อนใส่กันมีโอกาสหยุดความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะอ่ะไปต่อซิรีบไปดูซิจริงหรือเปล่า โหนะคะ ปัญหาครั้งนี้อาจจะเกิดจากคู่แทรกคู่ซ้อนนะ หรือนะคะ ใครที่กำลังมีปัญหารักสามเศร้าอยู่ให้ระวังอารมณ์ด่วนเลยนะคะ ใน แปดถึงสิบสี่นี้มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะได้หยุดความสัมพันธ์นะเนี่ย ใบที่สามอ่ะยังไงก็นะคะ ยังไงนะคะ ก็จะระงับอารมณ์ได้ในที่สุดแล้วนะคะ อ่าท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ ยังไงความสัมพันธ์ของคุณยังไงก็ได้ไปต่อ แต่ปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน ยังไงขอเป็นกำลังใจให้นะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดคุณมีโอกาสได้เจอคนที่อายุน้อยกว่า แต่เช็คประวัติด้วยนะจ๊ะ เพราะว่านะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอรักแทรกรักซ้อนหรือคนที่เทาๆ คนที่มีคู่แล้ว เพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้ท่านพุธกลางคืน หนึ่งอารมณ์ สองอย่าเจ้าชู้ สามนะคะ อ่ะ สุดท้ายแล้วพวกคุณจะได้เข้าใจกันในที่สุดแต่จะต้องมีปัญหา อ่ะ อารมณ์เนี่ยเกี่ยวกับใส่กันแน่นอน เพราะยังไงก็ขอให้ผ่านสัปดาห์นี้ไปให้ได้นะคะ พุธกลางคืน ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ